สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ชาวบ้านแห่หาเห็ดโคนชายป่าห้วยขาแข้งนะครับแม่ค้ารับซื้อถึงที่สร้างรายได้งาม เมื่อเวลา ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ น นะวันที่ เจ็ด ตุลาคม ห้าแปด นะครับ นายชาคริต เทียมแอ่นนะครับประธานเครือข่ายป่าชุมชนตำบลระบำนะครับอำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีนะครับ กล่าวว่าช่วงระหว่างเดือน ตุลาคมถึงพฤศจิกายนนะครับนี้เป็นช่วงฤดูเก็บเห็ดโคน ซึ่งมีชาวบ้านในและนอกพื้นที่ตำบลอำเภอ รวมถึงจังหวัดอื่นๆข้างเคียงนะครับ จะเข้ามาเก็บเห็ดโคนเป็นประจำทุกปีนะครับ ตามบริเวณแนวป่าชุมชน ชายป่าห้วยขาแข้งครับตั้งแต่อำเภอลานสัก อำเภอห้วยคตและอำเภอบ้านไร่นะครับเป็นจำนวนมากซึ่งทางเครือข่ายป่าชุมชน จึงมีการจัดการเกี่ยวกับการเข้า ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับชาวบ้าน ที่เข้าไปหาเห็ด โดยได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตห้วยขาแข้งครับโดยมีกฎกติกาและข้อปฏิบัติ เพื่อควบคุมและดูแลการเข้าออกตามจุดที่กำหนดนะครับ และนำบัตรประชาชนมาแลก บัตรการเข้าไปหาประโยชน์ก่อนเข้าพื้นที่ป่าทุกครั้งนะครับ โดยกำหนดจุดไว้จำนวน สิบสอง จุดนะครับโดยมีจุดที่หนึ่ง บ้านเขาเขียวจุดที่สองจุดกิโลหกบ้านไผ่งาม จุดที่สามแยกบ้านโป้งครับ จุดที่สี่ทุ่งแฝกบ้านบึงเจริญ จุดที่ห้าไฟป่าบ้านบึงเจริญจุดที่หก หัวเขื่อนบ้านอ่างห้วยดงจุดที่เจ็ดบ้านโป่งมะค่าจุดที่แปดบ้านซับสมบูรณ์หลังวัดนะครับ จุดที่เก้าบ้านเขาไม้นวลนะครับจุดที่สิบบ้านห้วยร่วมนะครับจุดที่สิบเอ็ดบ้านซับป่าพลูและ จุดที่สองบ้านเขาไม้นวลบ้านผู้ใหญ่บ้านครับโดยมีกฎกติกาเข้าออกดังต่อไปนี้ครับ เข้าพื้นที่ตั้งแต่เวลา ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ น นะครับ ออก สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ โดยห้ามพักค้างแรมในป่าห้ามนำประทัด ลูกบอลระเบิดเข้าไปในพื้นที่นะครับ ห้ามจับจองล้อมเชือกเป็นเจ้าของนะครับ ห้ามนำเครื่องมือเช่น เสียมจอบ ไปขุดและห้ามนำยานพาหนะเข้าไปครับโดยให้จอดได้บริเวณรอบนอกและจุดที่กำหนดเท่านั้นนะครับ นายชาคริต กล่าวต่อว่าทุกปีที่ผ่านมาครับเครือข่ายป่าชุมชนนั้นไม่มีการตั้งด่านตรวจสอบครับ โดยปล่อยให้ชาวบ้าน นั้นเข้าไปหาเห็ดในป่าชุมชนและได้ทิ้งขยะและมีการจับจองเป็นเจ้าของ ซึ่งทำให้มีการทะเลาะสร้างปัญหาในปีนี้คณะกรรมการเครือข่ายป่าชุมชนได้ประชุมครับร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตอนุรักษ์ป่าห้วยขาแข้งนะครับ และลงมติให้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดโดยทุกคนที่จะเข้าไปหาเห็ดนั้น จะต้องนำบัตรประชาชนมาแลกที่จุดตรวจจุดสกัด และเวลาออกจากป่าก็มาขอบัตรคืนและให้เจ้าที่ตรวจสอบ เพื่อป้องกันนำสิ่งผิดกฎหมายออกไปด้วยนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันแรกที่เปิดก็มีชาวบ้านเข้าไปหาเห็ดแล้วจำนวนเกือบ สี่ร้อย คนครับ ซึ่งยังไม่รวมอีก สิบเอ็ด จุด ที่ทางคณะกรรมการได้ตั้งจุดตรวจไว้ ซึ่งคาดว่าจะมีชาวบ้านเพิ่มขึ้น บ้างปีนั้นไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ โดยบริเวณริมถนนก่อนเข้าชายป่าจะมีแม่ค้ามานั่งรอรับซื้อเห็ดจากชาวบ้านที่ออกจากป่านะครับ ในราคากิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ แล้วแต่เห็ดจะตูมหรือบาน ซึ่งสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเป็นจำนวนมากนะครับ